วันนี้เรามาต้มยำปลานิลขมิ้นนะคะ เมนูแนะนำของเรานะคะ เราใส่ขมิ้นนะคะ หัวหอมค่ะตะไคร้ขมิ้นนะคะ หัวหอมค่ะตะไคร้ขมิ้นนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ เกลือน้ำตาลน้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลาด้วยนะจ๊ะ ค่ะ อันนี้นะคะ เอาปลานิลไปลวกก่อนนะคะ มันจะไม่เหม็นคาวนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ผักนี่นะคะ อันนี้จะมีผักชีลาวกับใบกะเพรานะคะ เพื่อที่จะดับกลิ่นให้เขามีกลิ่นหอมนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้ำเขาเดือดไปเลยนะคะ น้ำเดือดนะคะ นี่นะคะ ปลานิล2ตัวนะคะ เราใส่ขมิ้นไปนะคะ ต้มยำปลานิลขมิ้นนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ผักนี้ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยจ้ะ นี่เลยค่ะเราใส่ไป เราจะมี นี่นะคะแซ่บๆไปแล้ว ค่ะนี่ก็คือเมนูแนะนำอีกเมนูหนึ่งนะ เราจะทำเครื่องต้มไปแล้วเราก็จะมาอธิบายนะคะ ว่าเราใส่อะไรของเราไปมั่งนะคะ ก็เหมือนเครื่องต้มยำธรรมดาแหละค่ะ นี่นะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ให้ผักสุกนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ต้องก้มดูด้วยจ้า เราลองชิมดูนะคะ รสชาติ นี่ค่ะกำลัง นี่นะคะเสร็จแล้ว ให้เนื้อปลาเดือดเดือดเลยจ้า นี่ค่ะเดือดนะคะ เราจะให้ เดือดเดือดเลยนะคะ ต้มยำปลานิลขมิ้นนะคะ มีมะขามเปียกด้วยนะคะ ให้ออกรสเปรี้ยวหน่อยนะ ไม่ต้องเปรี้ยวมาก เห็นเท้าเลยจ้า ค่ะ เดือดเดือดเดือดสุกๆนะคะ ค่ะ เราใส่กลิ่นกะเพราไปเพื่อที่จะให้หอมนะคะ ค่ะแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะเสร็จแล้ว นี่แหละค่ะ เราก็ตักเลยนะคะ นี่นะคะเนื้อนะคะ ใส่ไปในนี้นะคะ นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยจ้า จะใส่พริกป่นก็ได้นะคะไม่ใส่ก็ได้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราจะเอาเนื้อปลาขึ้นตรงนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใส่ผักที่เราใส่ลงไปที่หลังนะคะ ตักนะคะ เอามาโรยๆนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ของเราเสร็จแล้วจ้านี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะร้อนหน่อยนะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ